คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด ปลาวาฬเกยตุ้ย He isn't my friend บทที่ 17 ปลาวาฬ เขิน <laughs> ตุ้ย เบาหน่อยสิ ความร้อนที่เสียดสีอยู่ที่ช่องทางหลักของผม ถูกเร่งจังหวะเข้าออกไม่เบาลงเลยแม้แต่นิดเดียว ไอ้ตุ้ย มันปลุกผมแต่เช้าด้วยลมหายใจเผาร้อน และริมฝีปากที่คลอเคลียอยู่ที่ซอกคอ ดูดเม้ม ไล้เลีย จนเสียวาบ อดทนนอนต่อไม่ไหว มือของมันเลื่อนลงลูบและตั้งแต่หน้าท้องจนถึงปลาวาฬน้อยของผม บีบกำรูดขึ้นรูดลงปลุกเร้ากันไม่หยุด ตั้งแต่ลืมตาลากยาวมาถึงตอนนี้ ที่เราพากันเข้ามาอาบน้ำ ไม่รู้ว่าแม่งหิวกระหายอยากคลายร้อนอะไรนักหนา เมื่อคืนก็แดกกูจนแทบจะคอพับไปสามน้ำแล้วแท้ๆ ตื่นมาก็เล่นกูอีก แค่เอาเงินไปซื้อหนังสือกับกินขนมหมดกระเป๋าเอง ทั้งกระเป๋ามี 2,000 เองนะ แค่นี้ขนหน้าแข้งมันร่วงที่ไหนเล่า ความสุขของเมียผัวอย่างมันน่าจะเข้าใจดี เมื่อวานเห็นร้องห่มร้องไห้ กลัวกูจะทิ้ง ที่นี่มาทำรุณกรรมเหมือนอยากจะฆ่ากันให้ตาย ตายห่าแบบขากลางแน่กู
นั่น มึงรัดกู
เนื่องจากเนื้อหาต่อจากนี้เป็นฉาก NC 18+ จึงจำเป็นต้องตัดออก สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับ ใบหน้าร้ายซบลงบนไหล่หอบหายใจรุนแรง เอวศอกขยับเข้าออก ลิดเคล้นน้ำรักเหนอะแหนะแฉะในช่องทางผมอีกหลายครั้ง ก็จะถอนตัวเคลื่อนออกมา พร้อมกับความอุ่นชื้นที่ไหลตามออกมา จากช่องทางรักบวมแดงลงสู่หน้าขา มันทำให้ความรู้สึกแปลกใหม่จนใจเต้นแรง หน้าที่เผาร้อนอยู่แล้ว ยิ่งร้อนจนเหมือนกำลังจะไหม้
หันมา
ทำไมอะหมุนตัวตามแรงมือของไอ้ตุ้ยกลับไปเผชิญหน้ากับไอ้คนหื่นกระหาย ตอนนี้ผมแทบไม่มีแรงเหลืออยู่แล้ว จนต้องเอนตัวพิงไปกับขอบอ่างล้างหน้า และอาศัยแรงประคองจากแขนของอีกคนไปด้วย
อยากจูบ
พอแล้วไอ้ตุ้ย จูบทีไรกูแทบตายทุกที แล้วเดี๋ยวแม่งต้องไปเรียนอีก กูจะไหวไหมฮะ ใช้มือที่แสนจะสั่นเทาดันอกไอ้คนที่พูดพร้อมยื่นหน้าเข้ามาหากันบ่นมันด้วยเสียงที่แหบแห้ง เจ็บคอเล็กน้อยเพราะครางเยอะเกินไป มันเสียวอาจจะทำยังไงได้ ไม่ครางก็ตายห่ากันพอดี
ไม่ไหวเดี๋ยวให้ขี่คอนะ
เอ้ยกลัวส้นตีนเอ้ย
อะ
ยื่นหน้าเข้าไปกัดปากคนหัวเราะกวนอารมณ์ เอวกูโคตรจะปวดตูดก็แสบอีกด้วยมันยังมีหน้ามาพูดเล่นอีกแล้วเนี่ยไอ้รอยตรงคอมันใช่เรื่องที่มึงควรจะทำไหมเนี่ย
สวยดีออกจะได้ไม่มีคนมายุ่งกับมึงไง
มึงแม่งปกติก็ไม่มีอยู่แล้วไหมวะหัวเสียแบบหน้าร้อนๆใจเต้นแรงเพราะคำพูดและแววตาที่มองมาในตาคงร้ายๆจับจ้องกันจนใจกระตุกวูบเหมือนตัวจะละลาย คงเป็นเพราะแววตาแบบนี้ของมันสินะถึงได้หาเหยื่อง่ายขนาดนั้นคิดแล้วก็หมั่นไส้จะตัดเดือยแม่งทิ้งลงชักโครกเลย เฮ้ยอาบน้ำสักทีเถอะเดี๋ยวก็ไปเรียนไม่ทันหรอก
มาเดี๋ยวอาบน้ำให้นะจ๊ะเมียจ๋า
เฮ้ยขนลุกหมดเลยไอ้ห่านี่ อีกคนยื่นหน้าเข้ามาใกล้ ใช้ปลายจมูกคลอเคลียแล้วเรียกกันแบบนั้นน้ำเสียงทุ้มของมันฟังแล้วจะกระจี้ขี้หูที่นอนหลับกันอยู่จนตื่นหมด
ทำไมอ่ะน่ารักจะตายอ่ะหรือว่าจะให้เรียกแบบอื่นดีนะ
อะไรวะ เฮ้ยขนลุกย่นคอหนีสัมผัสของลิ้นร้อนที่แลบเลียใบหูกัน บอกมาจะให้เรียกกูว่าอะไร ดันไหล่กว้างให้ถอยห่างจ้องหน้าคนที่ยกยิ้มเจ้าเล่ห์จนหน้าโมโห
เอาหูมาสิเดี๋ยวจะกระซิบให้
จะกระซิบทำหาอะไรเล่ามีแค่มึงกับกูไหมล่ะ
เอาหน้า
เออ ยืนหน้าเข้าไปใกล้ไอ้ตุ้ยด้วยความรำคาญเล็กน้อยมันจะหาเหวอะไรนักหนากับแค่จะบอกว่ามันจะเรียกผมว่าอะไรถ้ามันเป็นความลับขนาดให้ถังส้วมยาสีฟันแปรงสีฟันสบู่ได้ยินไม่ได้ขนาดนั้นมึงก็น่าจะเก็บเอาไว้ในใจในสมองตัวเองคนเดียวนะกูว่า ไม่ต้องบอกกูก็ได้นะไอ้สัตว์หงุดหงิดโว้ยพอเริ่มหิวข้าวออกแรงตั้งแต่ 4:30 จนป่านนี้น่าจะใกล้8 โมงแล้ว ตายอดตายอยากมาจากไหนไอ้คนหื่นกามน้ำมึงนี่ผลิตมาจากมหาสมุทรแอตแลนติกหรือไงทำไมไม่เหือดแห้งหดหายไปบ้างเลยวะ ฉีดกี่ทีก็เยอะตลอดหรือสมองสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ จะพูดก็พูดสักทีสิไอ้ตุ้ยหายใจรดหูกูอยู่
เบบีปลาวาฬครับ
เฮ้ยมึงแม่ง ซบหน้าลงกับไหลชื้นเหงื่อเมื่อรู้สึกเหมือนกำลังจะหน้าระเบิดเพียงเพราะเสียงทุ้มลึกเรียกกันด้วยชื่อแทนตัวแบบนั้น ถ้ายังลงท้ายด้วยคำว่าครับที่ไม่ค่อยได้ยินมันพูดเลยทีแรกตั้งใจจะโมโหเพราะว่าเบบีที่แม่งเริ่มเรียกคือขนาดของปลาวาฬน้อยกู้โลกของผมแต่ว่าอารมณ์มันไม่ไปบิวความโมโหไม่ขึ้นเพราะความเขินรุนแรงกว่าไอ้คนทำผมเขินก็หัวเราะชอบใจ ทั้งยังหอมหัวหอมหูกันให้ยุ่งไปหมด เฮ้ยพอแล้วเว้ยกูเหนียวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
โอเคโอเคไปอาบน้ำกัน
ไม่กูด้วยเลยไอ้คนเลวปล่อยเข้ามาได้แม่ง เอี่ยวตัวไปมองก้นตัวเองอย่างหัวเสีย อ่อนเพลียกับน้ำขาวๆที่เริ่มแห้งเกลอะถ้าไม่ล้างตอนนี้ลูกหลายไอ้ห่าตุ้ยต้องก่อกูเป็นปรสิตแน่ๆเย้แค่คิดก็ขนลุกแล้วเว้ย มีคนโทรมามีคนโทรมา เสียงแรกเข้าดังขึ้นในจังหวะที่ผมกับไอ้ตุ้ยก้าวออกจากห้องน้ำพอดี พวกเรามีผ้าขนหนูพันเอวคนละผืน ก้าวออกจากห้องน้ำด้วยกลิ่นสบู่และแชมพูกลิ่นเดียวกัน ไอ้ตุ้ยเดินไปที่เตียงนอนเพื่อหยิบเอาโทรศัพท์ของมันที่ดังไม่หยุด ส่วนผมแยกมาที่ตู้เสื้อผ้าเพื่อแต่งตัวเตรียมไปเรียน
ว่าไงมึง
ใครอะ
ไอ้เบส
หันไปถามคนที่นั่งคุยโทรศัพท์อยู่บนที่นอน เจ้าตัวก็เลยหันมาตอบกันก่อนจะกลับไปคุยกับคนที่โทรมาต่อ ผมไม่ได้สนใจฟังพวกมันคุยกัน เพราะเดี๋ยวไอ้ตุ้ยคุยจบมันก็บอกผมเองนั่นแหละ สนใจไปก็เสียเวลาเรียนเปล่าๆยิ่งช่วงล่างเคล็ดขัดยอก ยกขาลำบากด้วยก็ยิ่งต้องใช้เวลาแต่งตัวมากขึ้น ถ้าเอาเวลาไปเงี่ยหูฟังมันพูด วันนี้กูว่าไม่ได้ไปเรียนแน่ๆ เอ้ยแม่งเอ้ย เจ็บจนน้ำตาเล็ดจนต้องซืดปากอย่างห้ามไม่ได้ ในตอนที่ยกขาข้างหนึ่งเพื่อสวมกางเกงยีนขาเดฟตัวโปรด ตอนใส่กางเกงในกับบ็อกเซอร์ว่าเจ็บแล้ว ตอนยัดขาลงกางเกงยีนนี่เจ็บกว่า10 เท่า มันแบบขัดขัดฝืดฝืดๆตัวประตูหนังที่เพิ่งโดนข้าศึกบุก แต่ก็ไม่ถึงกับทนไม่ไหว แค่จี๊ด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 มันช่วง
เจ็บเหรอ
ๆเออดิวะยังจะถามอีก ช่วงที่ขมิบสุดอ่ะ เจ็บสุดแล้ว
โทษทีมันไปหน่อย เอ้ย ไม่มีอะไรมึงเบส กูพูดเรื่องเล่นเกมกัน
ไอ้เชี่ยแม่งเกือบแล้วไหมมึง ชี้นิ้วคาดโทษไอ้คนสมองเมือก ที่เสือกลืมตัวพูดออกมาทั้งๆที่ตัวเองคุยโทรศัพท์อยู่ เรื่องของเราสองคน มันยังไม่ได้ตกลงว่าจะเอายังไงต่อ รู้แค่อยู่ด้วยกันมันก็กำลังดี ไม่มีอะไรขาดและก็ไม่มีอะไรเกิน ผมยังไม่แน่ใจตัวเองนักว่า ตอนนี้รู้สึกกับไอ้ตุ้ยยังไงเลยอยากขอเวลาอีกสักพัก เรื่องแบบนี้มันยากที่จะเข้าใจ อีกอย่างนะ ผมมันคนเคยเจ็บเพราะความรักมาเยอะเลยระวังตัวมาก ไม่เหมือนไอ้ตุ้ยที่ไม่เคยรักใคร แต่ดันเผลอใจมารักคนหล่อๆอย่างผม ก็ต้องทำใจอะนะ คนแสนดีขนาดนี้ไม่ตกหลุมรักก็บ้าแล้วปะ แต่เอาตามความจริงนะ จากที่ลองพิจารณาดูแล้ว สาเหตุที่ไม่รักผมง่ายๆคงเพราะเราอยู่ด้วยกันทุกวัน นอนด้วยกันทุกคืน กอดกัน จูบกัน และมีช่วงเวลาต่างๆด้วยกัน มันเลยทำให้ไอ้ตุ้ยที่ปกติจะไปนอน ดึบดึบดึบสาวเสร็จแล้วก็แยกย้ายได้รับความรู้สึกแปลกใหม่ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดหรอก มันก็อยู่ที่การเข้ากันได้ของเราสองคนด้วย ถ้าหากผมเป็นคนเรื่องมากแบบที่ไอ้ตุ้ยมันไม่ชอบ ขี้แหวงขี้วีนตามที่มันคิด ตามติดก้าวก่ายชีวิตมัน ผมเชื่อว่าไอ้ตุ้ยคงรำคาญ จนถีบหัวส่งกูออกจากห้องมันแน่ๆ ซึ่งบทสรุปของเรื่องนี้ว่าทำไมไอ้ตุ้ยถึงตกหลุมรักปลาวาฬคนหล่อคนนี้ได้ล่ะนั้น นั่นก็คือ
เรียนเสร็จไปช่วยไอ้เบสย้ายหอกันไหม
ฮะ ไปกรุงเทพเนี่ยนะ
อืม มันเลิกกับไอ้จิน มันโดนเมียทิ้ง
โอเค ไม่มีปัญหา ผมมันหล่อมาก แค่เนี้ยอย่าไปคิดอะไรเยอะปวดหัว
พวกมึงไปกรุงเทพกันเหรอวะ
ไอวิวถามขึ้นหลังจากที่อาจารย์ประจำวิชาเดินออกจากห้องไป คาบเช้าวันนี้ไม่มีอะไรมาก อาจารย์แค่บอกแนวข้อสอบปลายภาคที่จะมาถึงในสัปดาห์หน้าเท่านั้น ช่วงนี้วิชาเรียนต่างๆก็เริ่มปิดคอร์สกันไปจนหมดแล้ว
เพื่อนมีเรื่อง ให้พวกกูไปด้วยเปล่า
ฝั่งไอ้ตุ้ยพูดจบไอ้เฟล็กก็ถามขึ้นมาทันทีมันทำสีหน้าจริงจังประหนึ่งว่าจะไปรบกับซอมบี้ จนผมต้องรีบลุกขึ้นตบไหล่มันเบาๆเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเพื่อให้เจ้าตัวรู้ว่ามึงเล่นเยอะไปแล้วไอ้ห่านี่ แค่ไปช่วยขนของย้ายห้องเพราะโดนเมียทิ้งเหมือนกูจ้าไม่ได้ไปรบซะหน่อย ถ้าเหมือนมึงนี่ต้องมีผัวด้วยปะ
เชี่ยโขง
ตุ้ย มีผัวเหี้ยอะไรของมึงอะแต่แล้วก็กลายเป็นกูเองที่ของขึ้นยิ่งกว่าไปรบซะอีกผมหยิบเอาไม้บรรทัดเหล็กอันเล็กขว้างหัวแม่งไปที เอ้ยไอสัตว์วาฬเพื่อนก็ล้อเล่นปะแค่เซลล์ผัวตุ้ยเมียวาฬปกติอะทำไมต้องโวยวายด้วยร้อนตัวอะไรอยู่ปะเนี่ย ป่านนี้กับหน้ามึงสิ ยังไม่หยุดยังไม่หยุดอีกยังจะมาทำหน้ายิ้มกุ้มกลิ่มอีกผมอยากจะลุกขึ้นไปตบหัวให้มันทิ่มสักที แต่ติดที่ว่าถ้าทำอะไรไปมากกว่านี้ต้องโดนจับแน่ๆว่ากำลังร้อนตัวจริงๆเลยแกล้งหัวเราะดังลั่นยกมือยกไม้ตีแขนไอ้ตุ้ยที่เดินมายืนอยู่ข้างกัน <laughs> นะ ใครจะไปร้อนตัวมึงก็ เนอะไอ้ตุ้ยนะเนอะ
ตามนั้น
และโชคดีที่ไอ้ตุ้ยพยักหน้ารับกันให้สบายใจขึ้นมาหน่อย แต่แค่หน่อยเดียวจริงๆนะเพราะผ่านไปไม่ถึง2 นาทีไอ้ห่าโขงก็ทำให้ตกใจอีกครั้งด้วยการตอบคำถามไอ้เฟล็กที่ผมฟังแล้วตังหงิดใจแปลกๆมันเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลอยู่ หรือว่าไอ้โขงมารู้เรื่องของผมกับไอ้ตุ้ยวะ
ไอ้โขงมึงแซวพวกแม่งบ่อยๆเดี๋ยวมันสองตัวได้กันจริงมึงขนหัวตั้งแน่
กูตั้งนานแล้วจ้าเฮ้ยอะไรของมึงอะ
ที่มึงพูดหมายความว่ายังไงวะไอ้โขง
ไอวิวถามขึ้นด้วยความสนใจ ในขณะที่ผมโวยวายลั่นด้วยความตื่นตะลึง และยิ่งลนลานไปกว่าเดิม เมื่อไอวิวจ้องหน้าผมสลับกับไอ้ตุ้ยมันไม่ได้พูดอะไรออกมาทำแค่มองหน้าเราสองคน ลุกขึ้นยืนใช้ไม้บรรทัดฟุตเหล็กชี้หน้าพวกเราไปมาก่อนหันไปทางไอ้โขง
ว่าไงไอ้โขงพวกมึงสามตัวมีอะไรจะบอกกูไหม
คาดคั้นจะเอาคำตอบ ไม่มีกูแซวพวกมันเล่นเฉยๆน่า
มึงอย่ามาโกสัตว์โขงไปห้องน้ำกับกูหน่อยกูปวดเยี่ยว
สุดท้ายไอ้ตุ้ยก็ก้าวพรวดไปหาไอ้โขงแล้วพากันเลยไปทางประตูห้องน้ำส่วนผมที่ไม่รู้จะเอายังไงก็เนียนนั่งลงถ้าเป็นโวยวายเปลี่ยนเรื่อง เร็วๆนะไอ้เหี้ยตุ้ยถ้าช้ากูไม่รอนะไอ้สัตว์ ไม่รอแล้วกูจะไปไงถามจริง หยิบของรวบใส่กระเป๋าให้ดูวุ่นวายที่สุดทางจะตะโกนคุยกับไอ้ตุ้ยที่หยุดยืนอยู่หน้าประตูห้องเรียนแหกปากเสียงดังตอบโต้กันเสมือนห้องเรียนเป็นตลาดสดทั้งที่ห้องตอนนี้มีแค่กลุ่มผม6 คนชาวบ้านชาวช่องเขาออกไปกันหมดแล้ว
เออมึงลงไปซื้อขนมรอเลย
เฮ้ยได้ดิไหนอะตังอะ
ในกระเป๋าหยิบกระเป๋ากูลงไปด้วย
โอเคเราจะเอาอะไรมา
ชาเย็น
จัดไป
เดี๋ยวไอ้ปลา
จะเอาอะไรอีกวะ
อย่าใช้ตังค์กูหมดอีกนะคราวนี้มึงไม่ได้เดินแน่
ไอ้ซัดรู้แล้วนะ
ไอ้ตุ้ยมึงจะกระทืบมันเลยเหรอวะเพื่อนกันนะเว้ยไอ้ตุ้ยมันรู้ดีว่าจะต้องโดนอะไร
เกือบดีแล้วเชียวไอ้บ้ามึงจะมาพูดเรื่องนี้ทำหาอะไรอีก ไอ้วิวที่ไม่สนใจทีแรกมองเหมือนจะแดกหัวกูและไอ้คนเหี้ย
อะไรกันในวัน
ไปซวบแล้วไอ้พวกเหี้ย ทำเป็นไม่สนใจไอ้วิวตะโกนด่าไอ้หาเหวสองตัวให้รีบไปหาอะไรในส้วมแดกซะปากจะได้ไม่ว่าง แต่แม่ก็ยังไม่ไปไงลีลาเยอะหันมาโวยวายใส่กูอีก เอ้าไอ้วานด่ากูทำไมอ่ะ
ไอสัตว์โขงไป
กูว่าไอ้โขงไม่ต้องรู้อะไรแน่ๆเห็นไอ้ตุ้ยขยับปากมุบมิบแล้วมันก็หัวเราะกันร่วนส่วนกูก็ยืนหน้าเจือนไปดิหางไอ้วิวไอ้เฟล็กไอ้ปลายคนนิ่งที่จ้องหน้ากันอีกแม่งเอ้ยบันไลไส้แล้วไอ้วานพวกมึงกูลงไปก่อนนะเดี๋ยวคนมันเยอะต้องซื้อกาแฟให้ไอ้หาตุ้ยด้วยลุกพรวดเดินออกจากห้องไม่มองหน้าไม่สบตาใครทั้งสิ้นคิดแค่ว่ากูต้องรอด รถยนต์ขับออกจากมหาลัยในเวลาไม่ถึงเที่ยง ตอนนี้ผ่านมาได้2 ชั่วโมงแล้วอีกไม่นานเราสองคนก็จะเข้าสู่จังหวัดอยุธยาเส้นทางเข้ากรุงเทพในเวลานี้ถนนโล่งมาก คนขับรถเปิดเพลงฟังสบายแล้วสบายใจส่วนผมน่ะเหรอผมนั่งหลับหลังจากกินข้าวที่ซื้อจากโรงอาหารหมดทั้งเหนื่อยกับกิจกรรมยามเช้ากับไอ้หาตุ้ยทั้งอิ่มจนพุงจะแตกไหนจะแอร์เย็นๆที่เป่ารถหน้าจนตาไม่ไหวจะลืม เมื่อทุกอย่างรวมตัวกันได้เป็นอย่างดีแล้วผมจะรออะไรต่อล่ะหลับสิจ๊ะอย่าได้ฝืนสังขารตัวเอง เฮ้ยถึงไหนแล้ววะ
เข้าอยุธยา
อยากกินเค้กบ้านสวนอ่ะ
โอเค
หลังจากบอกไปแบบนั้นไม่นานคนขับรถก็แวะเข้าอาหารร้านข้าวแกงบ้านสวนป้ายใหญ่ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิมมีการโปรโมทด้วยว่ามีห้องน้ำเยอะมากต้องเติมคำว่ามวกยาวหน่อยเพราะเยอะมากจริงๆแต่ไม่ต้องถามนะว่ามีกี่ห้องเพราะว่าไม่ได้มีเวลาว่างมานั่งนับให้ลงรถได้ก็รีบเดินตรงไปร้านขายเค้กทันทีที่รีบไม่ใช่กลัวเค้กหมดนะแค่หิวมาก นอนตื่นมาฮอกก็ร้องเลยร่างกายอดทนต่อความหิวไม่ได้ด้วยถ้าหิวมากๆแล้วไม่ได้กินผมจะกลายเป็นร่างหมาไล่งับหัวชาวบ้านไปทั่วโดยเฉพาะหัวไอ้หาตุ้ย มันต้องโดนเป็นคนแรกบอกเลย
วัน
อะไร
เดี๋ยวกูไปซื้อน้ำนะ
กูเอามะนาวปั่นนะ คนฟังพยักหน้ารับเราเดินแยกตัวไปที่ร้านน้ำ ผมเองก็เดินตรงมาที่ร้านเค้กเหมือนกัน ร้านข้าวแกงบ้านสวนเรียกได้ว่าเป็นศูนย์อาหารสำหรับคนเดินทาง บริเวณร้านกว้างขวางมีลานจอดรถสำหรับรถยนต์ทั่วไปจนถึงรถทัวร์แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ารถบรรทุกทางรัฐจะมีที่จอดให้หรือไม่ ภายในอาคารมีร้านค้าหลายร้านและยังมีโต๊ะเก้าอี้จำนวนมากให้ได้นั่งทานข้าวพักผ่อนหรือนั่งพบปะกับเพื่อนๆที่เด็ดที่สุดก็คือร้านเค้กบ้านสวนเค้กส้มเค้กมะพร้าวและที่เด็ดสารตีที่สุดต้องเค้กหน้าชีสชอบมาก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 มาก ชอบจนหยิบมา3กล่องเลยเนี่ย ชิซซี่ส่วนของไอ้ตุ้ยนั้นมันชอบกินรสเนยสดกับช็อกโกแลตผมซื้อให้มันอย่างละกล่องและซื้อรสส้มไปฝากไอ้เบสด้วย แต่ไอ้เบสมันไม่ได้ชอบกินรสส้มหรอกนะเรียกว่าเกลียดมากเลยดีกว่า มันชอบเหมือนไอ้ตุ้ยอะนมสดเนยสดและช็อกโกแลตแต่ใครจะบอกแต่ว่าซื้อของฝากจำเป็นจะต้องซื้อของไอ้คนรับชอบด้วยเหรอฮะยิ่งไอ้เพื่อนนรกแบบไอ้หาเบสแล้วก็ยิ่งไม่จำเป็นจะต้องสนใจมันเลยซื้อให้มดแดกยังจะดีกว่า แต่ที่พูดมาทั้งหมดก็คือเงินทุกบาทไม่ใช่ของกูจ้าของผัวแสนดีบะหมี่สำเร็จรูปอย่างอายไอ้ตุ้ยนรกอย่างละอาไงจะใครเล่า เมื่อซื้อของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราสองคนก็พากันกลับมาขึ้นรถ ไอ้ตุ้ยที่บอกว่าไปซื้อน้ำมาได้ขนมเบื้องกับขนมบ้าบิ่นร้อนๆติดมือมาด้วย ผมผู้รักการกินมากก็เลยรีบสวาปามเข้าไปรวดเดียว
หันมาหันมา อ้าปาก
เบี่ยงหน้าหลบคนที่ยื่นหน้าเป่าลมใส่หน้ากัน ตาคมที่จ้องมองมา ทำให้หัวใจผมเต้นแรงขึ้นมาดื้อๆอยู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีโมเมนต์กุ๊กกิ๊กกับมันขึ้นมาเฉยเลยแต่หากที่ผมควรจะขยักขยงน้ำไหลอาจจะกระเด็นเข้าปากตามลมมามากกว่า
ระวังหน่อยสิวะ
มือหนา วางลงบนหัวผมลูบเหมือนลูบหัวหมาเอ็นดูหนักหนามากแม่งโคตรโมเมนต์แฟนมากกูบอกเลย แล้วไม่ใช่แค่ลูบหัวนะแม่งหอมหัวกูด้วยอ่ะ เออรู้แล้ว ทำอะไรของมึงอ่ะคนอื่นมองเข้ามาจะทำยังไง
ไม่เห็นหรอกฟิล์มมันมืด
อีซัด หน้าร้อนกับรอยยิ้มแม่งเข้าไปอีก ยิ้มของแม่งเหมือนถามว่ามีอะไรกันปะ ไม่รู้ว่ากูคิดมากไปเองหรือว่าไอ้หาตุ้ยตั้งใจให้กูคิดมากไปเองถ้ายิ้มแล้วหันไปขับรถเลยกูจะไม่เกรงหน้าท้องแบบนี้หรอกแต่แม่งยิ้มแล้วใช้มือลูบต้นขากูด้วยไงไอ้เลวเว้ย ออกรถได้ละฝนจะตกแล้วเนี่ยไอ้หาเบสมันนัดกี่โมงแล้วคืนนี้จะมานอนไหนอะ
ถามละเอียดเหมือนเครียดที่ของจะขึ้น
ส้นตีนเอ้ย รู้ดีไอ้เวร
ตื่นเต้นจัง
อะไรของมึงอีกอะ
คืนนี้จะได้เปลี่ยนบรรยากาศกับเมียเว้ย
ไอ้สันขวาน ทุบหัวมาด้วยขนมบ้าบิน ที่ขนมยังบ้าได้ไม่เท่าไอ้หาตุ้ยคนอะไรคิดแต่เรื่องต่ำๆคิดไม่สูงกว่าสะดือเลยสักครั้ง คิดแต่เรื่องปั้มกูตลอดอยากรู้ว่ามึงเคยคิดไหมว่าของกูมันจะบานขาเดินไม่ได้ร่างกายพิการจนต้องนั่งรถเข็น แรงก็ไม่ใช่น้อยๆใส่แม่งก็ไม่เคยจะยั้งเลยโอ้ ยแม่งเอ้ยกูจะยัดสะดือขึ้นมาบนหัวแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นๆก่อนมึงเป็นอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจาหน่อยดิ
หิวอย่าไปยุ่งกับกูหิว จับขนมปังหน้าชีสประกบสองอันวางทับด้วยขนมบ้าบินยัดเข้าปากตัวเองด้วยความโมโหจนหน้ามืด แต่พอขนมปังเข้าปากได้เท่านั้นแหละหน้ากูก็มืดกว่าเดิมก็เสือกยัดเยอะเกินไปไงหายใจไม่ออกบ้าบินติดหลอดลม ไอโอ้ คอแคกคอแคกกระดอกกระแดกกระแดกกระแดกดอกดอกเดือดร้อนคนขับรถต้องช่วยทุบหลังให้ แล้วมันก็หัวเราะชอบใจใหญ่ ไม่รู้แม่งเป็นหาอะไรมากไหม ดีใจที่เมียมึงจะตายหรือไงไอ้สัตว์
เปล่าจ้าแค่เอ็นดูว่าเมียน่ารัก
บ้านมึงสิเขินไอ้ห่าเอ้ย กูเคยรอยยิ้มอบอุ่นกับน้ำเสียงกวนๆของแม่งจนได้เขินจนอยากจะเอาขนมยัดปากข้างกล่องแต่ก็กลัวจะตายห่าขึ้นมาจริงๆเลยทำได้แค่หันหน้าหนี มองออกไปทางหน้าต่างรถแทน มองเม็ดฝนที่เริ่มทยอยตกลงมาจากฟ้าเพื่อความเย็นของมันจะช่วยลดความร้อนบนใบหน้าตัวเองลงไปได้บ้าง เพิ่งเคยรู้นะว่าโดนผู้ชายต๊อกก็จะหิวดีเหมือนกันนะ 16:25 น.เออป้ายรถเมล์ที่เดิมนะเอ้ยมาสักทีเหอะไอ้พวกห่าเอ้ย ถึงแล้วจ้าไอ้สัตว์ขึ้นรถมาเลย วางสายจากไอ้เบสเมื่อคนขับเปิดไฟเลี้ยวเพื่อเข้าจอดตรงป้ายรถเมล์จุดที่ไอ้เบสรออยู่ ฝนที่ตกตั้งแต่อยุธยายังคงตกต่อเนื่องไม่มีทีท่าว่าจะหยุด พอไอ้เบสเห็นรถของเราเข้าจอดมันก็ลุกขึ้น ก่อนจะทำเท่ถอดเสื้อช็อปแล้วคลุมไหล่ให้นักศึกษาชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในป้ายรถเมล์กับมัน ผมคิดว่ามันคงรู้จักน้องเขาแหละมั้ง ถ้าไม่รู้จักกันคงไม่ยอมให้สวมเสื้อช็อปศักดิ์สิทธิ์อันนั้นหรอกรักยิ่งชีวิตของเราชาววิศวะแน่ๆเฮ้ยดีมึง เออฮะ ใครวะรุ่นน้องเหรอ เอ่ยถามออกไปทันทีด้วยความอยากรู้และแสนจะใส่ใจ เมื่อไอ้เบสขึ้นมานั่งบนรถ ไม่รู้จักอะ
อ้าว
เอ้าเอ้ยแหกปากกันทำไมวะแม่งหนวกหูตกใจไงไอ้หมาเอ้ยผมกับไอ้ตุ้ยอุทานออกมาพร้อมๆกันด้วยความไม่เข้าใจ คนไม่รู้จักแต่แม่งเสือกยกเสื้อช็อปให้เขาไปซะงั้น เมื่อกี้ว่าจะแอบมองหน้าก็ไม่ทันไอ้ห่าตุ้ยรีบออกรถก่อน เห็นแค่หัวทองทองตัวสูงพอๆกับผมละมั้ง แต่ช่างแม่งเถอะเรื่องนั้นอ่ะกลับมาสนใจไอ้คนบ้ามันก่อนตอนเนี้ย ไอ้ช็อปวิศวะให้คนอื่นใส่มั่วได้ยังไงวะเรื่องนี้กูรับไม่ได้จริงๆบอกเลย ไม่ใช่แม่ไม่น่าเหมือนเมียอยากเลียยังไม่มีสิทธิ์ เอ้ยช่างกูเถอะ ไอ้เบสโบกไม้โบกมือแบบขอไปที ทิ้งตัวนั่งพิงเบาะนิ่งไม่พูดอะไรออกมาอีก ในรถเลยมีแต่เสียงฝนเสียงแอร์และเสียงกระดูกคอกูที่หันมองหน้าไอ้หาเบสทีไอ้หาตุ้ยทีนี่แหละ ไม่รู้จะเริ่มคุยอะไรกับแม่งดี เงียบแบบนี้ชวนพวกกูมาด้วยทำไมวะเนี่ยไปห้องเก่ากูนะไปขนกระเป๋าก่อน เออได้ ก็แค่เนี้ยทำมาเป็นเงียบ ไอ้ตุ้ยขับรถพาไอ้เบสกลับไปที่หอเก่าที่มันอยู่กับไอ้จิน แฟนเก่าที่แสนจะรักใคร่ เพิ่งซื้อตุ๊กตาหมีควายให้เป็นของขวัญวันเกิดไปหมาดๆสุดท้ายก็โดนเมียทิ้งไปหาชายอื่น น่าชื่นอกตรมกันไปคิดไปคิดมาแล้วเนื้อเรื่องของไอ้เบสแม่งคุ้นๆจังวะ เหมือนเรื่องของคนใกล้ตัวใกล้มากใกล้จนเหมือนจะเห็นเงาแวบๆด้านหลังเอ้ยนี่มันก็เรื่องของกูนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ยคิดแล้วน้ำตาจะเล็ด เรื่องตัวเองเนี่ยแหละหาเหวเร็วซามมากไม่ใช่น้องน้ำนะหมายถึงชีวิตกูเองชีวิตรันทดยิ่งกว่าลำยองอีกจ้าพวกเราช่วยกันขนกระเป๋าเดินทางใบใหญ่2ใบ และกีตาร์อีก1อันกล่องคอลเลกชันกับกล่องใส่ของหาเหวอะไรของมันก็ไม่รู้อีกกี่ใบ มันบอกของที่เหลือไม่เอายกให้ไอ้จินทั้งหมด ไม่อยากจะเก็บความทรงจำแย่ๆกลับมาด้วย ผมเข้าใจมันนะเรียกว่าเข้าใจดีเลยด้วยซ้ำแต่ไอ้เบสมันคงไม่แย่เท่าผม เพราะมันบ่นอยากเลิกกับไอ้จินมาสักพักแล้ว บอกว่าแฟนเอาแต่ใจโมโหร้ายทั้งยังวุ่นวายจนเหนื่อยยิ่งพักหลังๆเนี่ยยิ่งเป็นหนักชอบเช็คโทรศัพท์ไอ้เบสแต่ของตัวเองเก็บเงียบไอ้นี่ก็คิดว่าแฟนรักมาก เข้าใจว่าตัวเองหล่อและโคตรจะฮอตที่ไหนได้เช็คเพราะร้อนตัวกลัวจะมีคนไลน์บอกผัวว่าตัวเองนอกใจ น่าสงสาร อนิจจาความรัก ออกจากหอพักเก่าไอ้เบสก็พาเรามาที่ห้องใหม่ของมัน ผมแอบอิจฉาความรวยของมันนิดๆอยากย้ายหอก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่เหมือนผมที่ไม่มีที่ไป ต้องไปอาศัยห้องไอ้ตุ้ยอยู่ อยู่ไปอยู่มาก็โดนจับซ้ำกระทำย่ำยีปู้ยี่ปู้ยำอะไรอย่างนั้นอะสุดท้ายก็ต้องแลกที่อยู่กับเรือนร่างอันบริสุทธิ์ผุดผ่องของตัวเอง กระซิกกระซิก
ไอ้วานถึงแล้ว
เหรอลง มัวแต่คิดสงสารตัวเองเพลินไปหน่อยจนคนด้านข้างต้องสะกิดเรียกผมพยักหน้ารับและเปิดประตูลงจากรถ เราจอดรถกันที่ลานจอดข้างหอพักใหม่ไอ้เบสเป็นตึกสีขาวเหมือนหอพักทั่วไปไม่ได้น่าสนใจหรือหวือหวาอะไรมาก มองแล้วก็ค่อนข้างทันสมัยอยู่สุภาพกลางเก่ากลางใหม่มองจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าห้องแต่ละห้องจะมีระเบียงกว้างพอดู บรรยากาศโดยรอบจะสะดวกสบายมีร้านสะดวกซื้อมีที่ซักผ้าด้วย แล้วมึงอยู่ชั้นไหนวะเนี่ย ชั้น8อ้ายเลยสวรรค์ไปชั้นหนึ่งพูดพร้อมยิ้มกวนแต่คงไม่กวนเท่าไอ้ห่าผีที่ยืนเบียดจะสิงร่างกูอยู่แล้ว
อยากลองขึ้นปะเลยสวรรค์ไปอีกชั้นน่ะ
ไอ้เชี่ยตุ้ยส่งสายตาปรามไอ้ห่าตุ้ยที่เล่นไม่รู้เรื่อง แม่งเดินเข้ามาประชิดใช้มือบีบตูดกูปิ๊บปิ๊บด้วยดีนะไอ้เบสแม่งเงยหน้ามองฟ้ามองสวรรค์อยู่ ไม่งั้นแม่งเอ้ยกูไม่อยากจะคิดมึงแบกกล่องกันไปนะกูจะลากกระเป๋าไปเอง
แข็งแรงแบบนี้ต้อง
เงียบไปเลยไอ้เหี้ย
โอ๊ยเจ็บนะมึง
ก็ทำให้เจ็บไง กระทืบเท้าลงบนปลายเท้าไอ้หาตุ้ย ที่ปากรั่วเก่งเหลือเกิน ไม่กูทำตาดูตาค้อนจนตากูจะเหลแล้วมึงก็ยังไม่เข้าใจไงเลยต้องกระแทกแรงๆให้สมองมันได้ทำงานบ้าง เล่นหาอะไรกันวะไอ้พวกนี้ ไอ้เบสที่เห็นพวกเราทะเลาะกันแต่สายหัวแล้วเดินนำออกไป ไปอย่ามากัดกันแถวนี้ เดินตามไอ้คนโดนเมียทิ้งเข้ามาในหอเพื่อขึ้นลิฟต์ใช้เวลาไม่นานพวกเราก็มาถึงชั้น8ผมลากกระเป๋าเดินตามไอ้เบสกับไอ้หาตุ้ยมาตามทางเดินเรื่อยๆ หอพักนี้ก็คล้ายกับไอ้หอตุ้ยนี่แหละ มีทางเดินตรงกลางและมีห้องพักอยู่ทั้งสองฝั่ง ห้องไอ้เบสคือห้องเกือบสุดท้ายฝั่งขวามือส่วนไอ้ห้องสุดท้ายตอนนี้แม่งเปิดเพลงโคตรจะดังเลยแปลว่าฟังแล้วติ๊ดมากเลย อยากจะเข้าไปร่วมแจมด้วยผมเดินเข้าไปในห้องแล้วตรงไปนอกระเบียงเพื่อดูวิวเป็นอันดับแรกเสียงเพลงที่ข้างห้องเปิดก็ยิ่งเสียงดังฟังชัดเมื่อยืนอยู่ตรงนี้ ดังจนเส้นเอ็นข้อเท้ากระตุกขยับซ้ายขวาเต้นยิกยิก เฮ้ยข้างห้องแม่งคึกดีจังวะกูควรไปเคาะประตูขอร่วมแจมกับเขาด้วยไหมเนี่ย พูดจริงนะมันติ๊ดมากเลยมากจนอดใจไม่ไหวจะต้องพูดออกมาเนี่ยแหละ แต่พอผมพูดออกไปแบบนั้นเจ้าของห้องแม่งปิดเพลงเฉยเลย วานหงอยอะบอกเลยเฮ้ยโธ่ปิดทำไมวะว่าจะไปบวกด้วยลูกพี่ตะโกนถามแม่งเลย เดินไปหยุดยืนอยู่ที่ฝั่งห้องสุดท้ายที่เพิ่งปิดเพลงไป พยายามชะโงกหน้าผ่านช่องกำแพงกั้นระเบียงเพื่อเรียกคนด้านในให้ออกมาทำความรู้จักกับเพื่อนรักของผมเสียหน่อย ข้างห้องครับ มาทำความรู้จักกันหน่อยเร็วเพื่อนผมชื่อเบสนะ โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตีกูทำไมเนี่ยโอ้ยไอ้หน้าหมานี่ตบหัวกูทำไม ไอ้เวนี่มารยาทน่ะสะกดเป็นไหมเอ้ากูก็ผูกมิตรให้ไงผิดตรงไหน
ลูบหัวที่โดนไอ้ห่าเบสตบ เจ็บจนน้ำตาเล็ด ไม่รู้สมองไหลออกมาหรือเปล่า
แต่เจ็บหัวยังไม่เท่าเจ็บใจ ที่มันมาถามว่าผมสะกดคำว่ามารยาทเป็นไหม ไอสัตว์ดูถูกกันเกินไปแล้ว หมอม้าสระอาอ่านว่ามา รอเรือยอยักษ์สระอาทอทหาร นี่มีสระอะไหมวะเอ๊ะทำไมกูงงอ่ะ ก็ผิดตรงที่มึงตะโกนนี่แหละไอคนขี้บนเดินเข้ามาล็อกคอผมจะลากเดินตามมันไปปากมันก็บ่นไม่หยุดบ่นกูไม่หยุดลามไปบ่นข้างห้องด้วย ไปไปเข้าห้องไปจัดของช่วยกูด้วยไปรำคาญเสียงเพลงยังไม่พอยังต้องมารำคาญอีกมึงเนี่ยโถ่ยอะไรแวะสะบัดแขนมาออกจากคอแล้วกลับไปยืนเกาะขอบระเบียงเหมือนเดิมมึงจะมาลากกูไม่ได้กูต้องทำความรู้จักกับข้างห้องซะก่อน วุ่นวายอะไอ้วาน วุ่นอะไรกูอยากให้มึงมีเพื่อนได้จะได้ไม่เหงาไง พอเฮ้ยแค่พวกมึงกูก็ประสาทจะแดกจะตายห่าอยู่แล้วคนบอกประสาทจะแดกยกมือขึ้นนวดขมับตัวเอง แต่ผมเป็นห่วงข้างห้องมากกว่าอยากจะขอโทษที่ต้องอยู่ใกล้กับคนบ้าๆแบบไอ้ห่านี่ จริงเหรอฮะ เชิญท่านรับยาที่ช่อง3ครับ โอ้โหยสุดท้ายแล้วก็โดนไอ้หาเบสตบหัวอีกจนได้ กูเล่นแค่นี้ทำไมต้องจริงจังด้วยนะ ก็เห็นบอกว่าบ้า นี่ก็อุตส่าห์แนะนำให้ไปรับยาแล้วนะ เนี่ย น้ำใจเพื่อนไม่เคยจะรับรู้หรอก
พอเลิกเล่น มาช่วยกันจัดของได้จะรีบกลับ
แล้วก็ไอ้หานี่อีกตัว เผลอไม่ได้จับตูดกูตลอดเลย
ไอ้สัตว์ตุ้ยก็เก่งในกูเข้าวิน กัดฟันกระซิบเบาๆให้ได้ยินกันแค่สองคน ไม่ได้โมโหที่แม่งจับตูดกูนะ แต่โมโหที่แม่งจับแรงจนกางเกงในกูเข้าวินยังไงเล่า มันขัดเวลาเดินนะไอ้สันดานสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะสนุกนะครับ ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio